8 ข้อคิดที่ได้จากหนังสือ Everything is Fucked นะครับ หรือว่าชื่อไทยคือคู่มือแห่งความหวังในโลกสุดเฮงซวยนะครับ ผู้แต่งมาร์คแมนสันนะครับ มาเริ่มที่ข้อ1กันเลยนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่ามันไม่มีหรอกสิ่งสำคัญของชีวิตน่ะ เราไปให้ความหมายกับสิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญ แต่ว่าจริงๆแล้ว มันไม่ได้มีความสำคัญด้วยตัวของมันเองหรอก เพราะว่าความสำคัญคือความคิดของเราเอง ดังนั้นสรุปง่ายๆคือตัวเราน่ะไม่มีความหมายอะไรหรอก และมันก็ไม่ใช่สิ่งผิดปกติด้วยนะครับ ข้อ 2 การที่เราบอกตัวเองว่าเราสำคัญเป็นสิ่งที่โกหก และความหวังไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้จากการโกหก ดังนั้นถ้าเราอยากมีความหวังที่แท้จริง เราต้องยอมรับก่อนว่าตัวเราน่ะไม่ได้สำคัญอะไรเลย นั่นแหละถึงจะมีความหวังนะครับ 3 มีใครหลายๆคนบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นกว่าในอดีตตั้งเยอะ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ อย่างน้อยก็เรื่องของความซึมเศร้า คือความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นในสังคมในปัจจุบันนะครับ 4. ถ้าเราอยากสร้างหรืออยากมีความหวัง เราต้องมี 3 อย่าง ได้แก่ 1. ความรู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตของเราได้ 2. ความเชื่อในคุณค่าของบางสิ่งที่คุ้มพอที่จะไขว่คว้า และ 3. สังคมที่มีคนอื่นที่เชื่อเหมือนกันกับที่เราเชื่อนะครับ นี่คือสิ่งที่จะสร้างความหวังนะครับ ผมอยากเจาะประเด็นตรงนี้หน่อยว่า ข้อ 1 คือความรู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตของเราได้ มันทำให้เรามีความหวังครับ เพื่อนๆลองนึกว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเป็นหรือเปล่านะ คือเกิดในครอบครัวที่อาจจะ บังคับ พ่อแม่บังคับ ควบคุมชีวิตเราเนี่ย ถ้าคนไหนเป็นอ่ะผมค่อนข้างเชื่อเลยนะว่าจะรู้สึกไม่ค่อยมีจุดหมายปลายทาง แล้วก็ไม่ค่อยมีความหวังในตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นความคาดหวังของพ่อแม่ แต่ว่า ใช้ชีวิตอย่างมีความหวังนะครับ ของตัวเองนะ มันอาจจะไม่ค่อยมี เพราะว่า เราไม่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ หรือไม่ต้องพ่อแม่ควบคุมก็ได้ อาจจะเป็นการที่ทำงานใช่ไหม แล้วเงินเดือนชนเดือนเงี้ย แล้วก็เราก็มีพฤติกรรมการใช้เงินที่มันบีบรัดตัวเอง ให้ไม่สามารถไปทำงานอย่างอื่นได้เลย อะไรแบบนั้นอ่ะ ก็คือการที่เราควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ เพราะว่าถ้าเรางานที่เราทำเราก็ไม่ได้ชอบ แต่ถ้าเราเลิกทำงานนี้ หนี้ที่เหลือมันก็ใช้ไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือความหมายของข้อแรกนะว่า ความรู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตไม่ได้เนี่ย มันทำให้ ความหวังของชีวิตเนี่ยมันหมดไปนะ เพราะฉะนั้นถ้าแก้ได้ก็ลองแก้ข้อนี้ดูนะครับ ข้อ2คือ ความเชื่อในคุณค่าของบางสิ่งที่คุ้มพอที่เราจะไขว่คว้า คือต้องย้ำคำว่าคุ้มพอที่เราจะไขว่คว้าด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีเรา อาจจะเป็นคนที่ชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่นไปเรื่อย แต่ว่า เราไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าเราชอบมันมากแค่ไหน แล้ว มันคุ้มค่าพอไหม แล้วมันมีคุณค่าพอที่เราจะเหนื่อยทุ่มเทไขว่คว้ามันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองถามตัวเองดูนะว่าสิ่งที่จะไปเนี่ยมันคุ้มพอไหมนะครับ ที่จะไขว่คว้ามา และ3สังคมที่มีคนอื่นที่เชื่อเหมือนกันกับเรา อันเนี้ยมันคล้ายๆกับการ ไปเข้าโบสถ์ ในศาสนาหรือว่าไปวัดเจอคนที่มีความเชื่อเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือว่า ไม่อาจจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนานะครับอาจจะเป็นแบบที่ที่มีกลุ่มคนรวมตัวกัน ที่เชื่อในสิ่งเดียวกันชอบเหมือนกันอันนี้ก็จะสร้างความหวังให้เราได้นะเพราะว่า มันก็เหมือนแบบเรามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับเวลาเราไปเจอคนนู้นคนนี้ที่เขาเชื่อเหมือนกับเราเราก็จะมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำสิ่งนั้นมากขึ้นมากกว่าที่เราเชื่อสิ่งนั้นอยู่คนคนเดียวแล้วไม่รู้ว่าใครเชื่อเหมือนกันกับเราหรือเปล่านะครับ อ่ะข้อ5เขาบอกว่าอย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเหมือนกับที่หนังสือพัฒนาตัวเองชอบบอกเพราะว่ายิ่งเราพยายามมากแล้วเราล้มเหลวเราก็จะยิ่งเจ็บปวดนะครับ ข้อ6ความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตดังนั้นอย่าพยายามไปกำจัดมันยิ่งเราไปกำจัดความเจ็บปวดออกตัวเรานี่แหละจะไปหาความเจ็บปวดใหม่เข้ามาแทน อย่าไปคิดว่าเราต้องมีความสุขตลอดเวลานะครับ ใช่นะครับ ต้องเน้นย้ำตรงเราอย่าไปคิดว่าเราต้องมีความสุขตลอดเวลานะครับแล้วก็ พยายามคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะไม่ต้องมองว่ามันปกติก็ได้แต่มันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ความเจ็บปวดความรู้สึก เจ็บปวดอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจจะ เกิดขึ้นได้แล้วก็ยอมรับมันนะครับแล้วก็ ตระหนักไว้ว่าคนเราเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่เกิดมาแล้วมีความสุขตั้งแต่เกิด จนแก่ไปนะครับน้อยนะครับน้อยมากแล้วก็อาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะว่าคนเราจะต้องเจอความเจ็บปวดอยู่แล้วนะครับ ข้อ7แทนที่เราจะมานั่งจินตนาการว่าเรารวยเหมือนกับที่หนังสือหลายๆเล่มบอกนะครับให้เราจินตนาการว่าเราไม่รวยและเราก็ไม่เห็นเป็นอะไรจะดีกว่านะครับ <laughs> อันนี้เป็นการสอนที่แบบเขาเรียกไงเดีย เป็นการช่างมันอะ เหมือนเป็นการปลงมากๆเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับ ข้อ8ถ้าอยากจะสร้างลัทธิของตัวเองขึ้นมาทำได้ง่ายๆคือขายความหวังให้กับคนที่หมดหวัง อันนี้คือคนเขียนออกแนวประชดประชันมากกว่าจะเป็นคำแนะนำนะครับนี้อาจารย์นพดลก็วงเล็บไว้นะครับ ก็คือเหมือนเขาประชดประชันน่ะคือแบบ อันนี้ผมก็ไม่ได้พาดพิงนะอาจจะเป็นแนวแบบไลฟ์โค้ชต่างๆที่ สร้างใช่ไหมสร้างคอร์สสร้างอะไรของตัวเองให้มันดูแบบทำให้คนมีความหวังมากขึ้น เพราะว่า อย่างเราเนี่ยเราเป็นคนหมดหวังเราไปเจอไลฟ์โค้ชต่างๆนานาอะไรเงี้ยหนังสือเขาก็ต้องการจะสื่อแบบนั้นนะครับว่า วิธีที่จะสร้างลัทธิตัวเองเนี่ยง่ายมากก็คือ หาคนที่หมดหวังนะครับดึงมาเป็นพวกตัวเองนะครับก็ขายความนั้นความหวังของคน นะครับให้กับคนที่หมดหวังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นหนังสือออกแนวประชดประชันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อหมดนะครับแต่ว่าผมว่าฟังให้มันได้เปิดมุมมองเปิดความคิดเอาไปคิดต่อดีกว่านะครับก็วันนี้สั้นๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ